สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็มาพอกับผมเมื่อเก่านะครับพี่น้องวันนี้ครับบ่าวนุอีสานคนไกลบ้านครับผม มื้อนี้ มาเป่าหนูคือเก่าครับผม นี่ นี่ครับ
ครับ
อยากกินหนู คนเหนือคนเหนือเพิ่นอยากกินหนูครับพี่น้องคนโรงงานเดียวกันครับ ไปครับผม ไปลุ้นนำกัน มื้อนี้สิ มีจักแต้มครับผมสำหรับเป่าหนูเนาะครับเนาะ ไปครับ ไปครับพี่น้อง เห็นหูหนึ่งอยู่นี่อยู่ครับ นี่ครับ เป่าเรื่อยนะเดี๋ยวมันมอด นี่ครับพี่น้อง นี่ หูนี่ เปิดปากหูออกคือเก่าครับ เปิดยัง มีสองรู นี่ไงอัน
อ๋อรูมอยู่ข้าง
อืม เป่าเป่ามอดยัง เดี๋ยวได้เดี๋ยวเพิ่ง เอา เป่าเบาๆก็ได้ เป่าพูดทีนึงไม่ต้อง เดี๋ยวเหนื่อย เดี๋ยวเหนื่อยเปล่าๆ เป่านานๆค่อยเป่าทีๆ มันมันครับผม แล่น อยู่แล้ว น่าจะอยู่แล้วครับพี่น้อง
เงียบเลย แจ๋วเลย
เดี๋ยว
แจ๋ว สุดยอดสุดยอด
ยอด เป็นคนเหนือครับพี่น้องคนไม่เคยเห็นเพื่อน
มาตามผู้บ่าวนุ
อัน ลูกด้วย อุ้ยสุกเลย
โอ้
ถุงไม่ได้เอามาทีนี้
ลูก ลูก ใส่ถุงมันเลยอ่ะ
ใส่ถุงนี้เลยนะ
อืม
ถุงไม่ได้เอามาครับพี่น้อง
นี่นะครับลูก
อู้เจอ แม่มันแล้วแต่ทัน
โอ้
อู้ นี่ครับพี่น้อง
นี่
นี่
นี่ครับมานมาน
ทั้งเจ้าครับ มัน มัน
โอ้เลี้ยงลูกเลย นี่ครับลูก ทั้งลูกทั้งแม่
ทั้งลูกทั้งแม่ จะดราม่าด้วยครับเด้อเป็นเรื่องกินของคนอีสานครับพี่น้อง อู้เตรียมรูแต่นั้น การนี้
โอ้แจ๋วเลย
หมด หมดแล้ว ไม่หมดหรอกต้องอยู่รูนี่สิ นี่ นี่
นี่นะครับลูก
นี่
โอ้โห
นี่วะ นี่ยังมีอีกน่าจะมีอีก เพราะมันยังไม่สุดเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
บานเลย
โอ้โห
บานหรือไทยเลยพี่น้อง ยกครัว
สุดยอดครับ
นู่น ยังเหลือนู่นเสียมนู่น้
โอ
นี่ หมดแล้ว หมดแล้วครับ
โอ้
อย่าเป็นสิบครับหู้นี่ สิบแต้มผ่านไปครับพี่น้อง
นี่ครับ
ไปครับ
โชว์
ไปชมหู้อื่นต่อครับพี่น้องไป ท่านเป่าเป่าเรื่อยมอดยัง ร้องเหรอ
ลองลอง
นี่ครับพี่น้อง ใช่เหรอ ไม่ใช่หนูในถุงย่ามร้องนะ
มันเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
มันว่าเสียงห้องเลยครับพี่น้อง
ลองประมาณนั้นแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยครับเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่มีโอครับมื้อนี้เลือกสามโมง
ไปเรียบร้อย
ทำไมนี่ไม่ได้ยินวะร้องเลย
ลองลอง
นี่
สองรอบแล้ว
เดี๋ยวสักพักหนึ่ง
จะลองค่อยกว่าตัวนั้น
หากับข้าวกินแลงครับพี่น้องช่วงนี้
เอาลุ้น
อยู่ไหม
อยู่แล้ว เงียบ
เออเอามา
แน่นอนเงียบ
อู้ทำใส่ ไม่ไง
ฮะ
ฉันอัด อืม มามาฟัง อัดนี่ ถ้าท่านนี่ปอดแข็งแรงดีเลย
แม่น
เป่าดีเลย
ดึงมาเยอะ
มาครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกัน สิหมานบ่ครับนี่โอ้ย
หมาน
ไอ้ว่า
แน่นอนแน่นอน ได้ยินเสียงอยู่
โอ้เนี่ย มันคาบั้งอยู่เนี่ยแต่ท่าน มันสุกคาบั้งแล้ว
มันร้องอยู่
ฮะ สุกเลยเนี่ย
อ่ะ ขุดหน่อยขุดหน่อย
ฮะ
ขุดหน่อย
สุดเลยครับสุกเลยครับพี่น้อง อู้
เสียงมันร้องอยู่
อู้ หัวมันคาบั้งอยู่เนี่ย้
โอ โอ้ตัวใหญ่
เดินนี่ครับพี่น้อง
นี่ครับ
แจ๋วครับผม สวยไหมครับ น้องอยู่นี่ เบาๆ เป่าฟังเสียงด้วยเป่าไม่ได้ยินเสียงร้อง
ร้องแล้ว
เสียงห้องเลยครับพี่น้อง
ไม่พลาดหรอกเสียงร้องเงี้ย
เนี่ยเป่าเป่าทีๆก็เสียงเปลี่ยนแล้ว แดดฮ้อนครับผม แต่ทันทำบ้างไปไว้เหนือ เวลากลับไปอยู่บ้านเนี่ยเดี๋ยว
ให้บอสทำ
สนใจจิต <coughs> ติดต่อ บังเป้าหนูได้เลยครับพี่น้องเด้อ เฮ็ดขายอยู่ครับ มีสางอยู่ มีช่างทำขายด้วย
สั่งวันเดียวได้
มานี่แหละ
ไม่แล้วมั้ง
ไม่ละ น่าจะมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ไว้ข้างบนปลอดภัย <laughs> ทางฝั่งนี้ มาลุ้นน้ำกันครับผม อุ้ย เอาโชว์นี่ไหนไหน
โอ้ย ออกมารอเลยครับนี่
นี่ครับ
โอ
นี่
้
เป็นกือครับผม
นี่
เป็นกือครับพี่น้อง นี่ เอ้ย
โอ้ นี่
สามครับสาม ตากแห้งครับแดดเดียวนี่เฮ้ยอดซ้อนเลย
โอ้นู่น นู่นอีก
นี่ อุ้ย เต็มเลย
นี่คนเป่าก็มีกำลังใจ
แต่คนขุดมือแตก
โอ้นอน
อู้
เต็มรูเลย
เต็มหูแล้วพี่น้อง
นี่
หนูคั่วครับหนูคั่ว คั่วทองขาวครับ
ยังมีอีกนะ
จนตาขาวตาเหลือง เฮ้ยนอนเรียงไล่ ตัวแม่มันจะน่าจะอยู่ใน ข้างในสุดเนี่ย เนี่ยรูมันอะ แม่บ่มีครับพี่น้องโอ้ ได้กี่แต้ม สิบแต้ม สิบแต้มครับพี่น้อง นี่ เก็บหลักฐานหน่อย
เก็บละคราวนี้
ไปครับไปต่อ
นี่ครับ
ไปรุ่นขวยอื่นต่อครับพี่น้อง พันภาคเหนือครับพี่น้อง ว่าเป็นสูบซ่าดิ ฝากผลงานนี้เลยครับเด้อ เสียงห้องเลยครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ฮะ
ตัวใหญ่ด้วย
เสียงห้องเลยครับ โอ้กว่าจะหารูเจอเนาะ ห้องเลยครับพี่น้อง
ตัวใหญ่มันฉลาดนะตัวใหญ่นะ จะฉลาด
อืม <laughs> น่าจะอยู่แล้วครับผม อยู่แล้วพี่น้อง เปิดเลยครับมาท่านเขาก็ ไม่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  เดี๋ยวมันหล่นนะ เติมเชื้อเพลิงครับพี่น้อง
อันดับเสียมอันดับเสียม
อันนี้พอ
นะ
นี่ครับบังเป้าหนู นี่
พิชฆาต
โอ้ นี่ไม่เต็มรูเลย นั่งลงนั่ง เลยกล้อง นี่
แน่นอนตัวใหญ่แน่
เป็นแต่ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง อู้ น่าจะอยู่ลึกกว่าท่าน
นี่มันร้องนี่ ร้องระดับนี่ เสียงมัน
เจอลูกเหรอ
นี่ทั้งลูกทั้งแม่เลย
เฮ้ย
อืม อืม
อู้
อืม นี่เอากล้องมาถ่าย
ขึ้นมาขึ้นมา
กล้องมาถ่าย กล้องมาถ่ายนี่นี่
นี่ นี่ครับพี่น้อง อุ้ย
หัวบักเอิบเลยครับ
ตัวบักเอฟเลยครับพี่น้อง มันหมานครับผม นี่
นี่ครับ
มายัน ลูกเล็กเด็กแดง มันหมานครับ
นี่ครับ
นี่เจ๋วครับ นี่
บ้านเลย ลูก อืม
เต็มเลย
อืม
และ
อืม
นี่ เนี่ยรังมันอยู่นี่ ไปได้สี่ตัว
โอ้ลูกตัวโตมากเลย
อู้ ทัน
อืม โอ้ลูกตัวโตมากเลย โอ้
หมดแล้ว
โอ้
หมดแล้วครับ ไปครับ ไปหูอื่นต่อครับพี่น้อง
โอ้มันมันมัน หากินเป็นแนวมันครับ
แต่ท่านพูดภาษาแต่ท่านแล้ว มาพี่น้อง เนี่ยป่องอย่างนี้ เป่ารูหรือเป่าป่องที่ป่องเลย นะ ป่องดีกว่า
บอกว่าได้
เป่าแป๋วเลยครับพี่น้อง นี่เปิดแล้วนะตาท่าน เนี่ย แป๋วเลย นั่งลงนั่งลง นั่งลง โอ้ ไปทำมัน แต่งทีแต่งทางเป็นแผนครับพี่น้อง โอ้ฮ้อนครับ ฮ้อนฮ้อน มาลองมึงครับพี่น้อง
สภาพ
ก็ไม่ได้ยินเสียงห้องครับ ไม่อยู่แล้ว
เป็นเวลาที่ลุ้นแล้ว
อืม นั่น
มาแล้วครับ โผล่มาแล้วหนึ่งตัว
โอ้ ตัวกำลังดีแล้วครับพี่น้อง ไม่ไม่ไม่ได้ยินเสียงร้องเนาะ
ไม่ร้อง
หนึ่งแต้มครับผม หนึ่งแต้มผ่านไปครับพี่น้อง เจ็บมือ
มีสองรูนะ
สองรู เจอเจอแต่ลัง เจอลังแล้วเดี๋ยวก็เจอตัว อืม
สองตัว ใช่ป่ะ
เห็นสอง ไม่รู้นี่ ทำไม ไม่มีแค่นี้ ยังสุดละ
สองตัวสองตัว
มีสองตัวครับพี่น้อง ไปครับผม
ไปต่อไปต่อ
ไปเบิ่งคุยอื่นต่อครับ
ตัวเล็ก สำลักควันก็อยู่ละ
รุ่นน้ำกันครับผม จะมันบ่ครับเพิ่น ใช่ว่าปิดไม่อยู่เนี่ย
ปิดเก่า
อยู่ไกลใช่ไหม สับลูกแอก
ลูกมันนะ
ลูกทั้งแม่ นี่ครับ
โอ้โหตัวใหญ่ด้วยนะ
มันมันครับ ตายปะ
ตายแล้ว ใหญ่ สำหรับคน
วันสิบ่ได้แล้วครับพี่น้อง โอ้โห คือนี่ มันมันครับผม หมดยัง ยัง
ขนแดงปึ๊บเลยอะ
ยังไม่หมดเหยื่อ หมดยัง หมดแล้วครับพี่น้อง สิบกว่าแต้ม โอ้ย ว่าจะไม่ได้เมื่อกี้นะ ถ้าไม่ร้องนี่ก็ไปเลยเนี่ย
<coughs> ลูมร้องเลย
ไปครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวมาร่วมแต้มให้เบิ้งเนาะครับเนาะรอบคำ ขออนุญาตเป่าก่อนครับพี่น้องมันสิคำก่อนมันสิไม่ได้หนูครับผม ไปครับ
เอาเนี่ยไปซ้อนซ้อน
มือนี่ ไว้เนี่ยวางเนี่ย ได้ สี่ห้าหก หกแต้ม เจ็ด โอ้ยอันเนี้ยครับพี่น้อง เออ อันเนี้ยครับ เจ็ดแปดแต้มครับผม เจ้าครับ นี่ครับพี่น้อง ไม้นี่ เป็นรอยคือเก่าแล้วครับผม นี่ครับพัน พันภาคเหนือนี่เจ๋วครับผมเจ๋วเจ๋วเจ๋วนี่
ยกให้เลยสอง
นี่ ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้ เป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับผม นี่บังเป้า นี่ บังเป้าหนูครับ สนใจก็ติดต่อมาก็ได้ครับพี่น้องสำหรับบังเป้าหนู นี่ครับผม มันหมานครับผม ตัวใหญ่ๆครับ
ยกโชว์เลยยกโชว์เลย
นี่
เออ
นี่ครับผม แจ๋วครับ พอกันไหมคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม
เดี๋ยวครับ